สวัสดีครับพบกับเราร้าน OatBike นะครับ วันนี้เรามี Ducati เจ็ดเก้าหก นะครับผมตัวนี้สีแดงยอดนิยมนะครับผม ว่าของแต่งค่อนข้างเยอะนะคันนี้ เรามาชมรอบๆกันก่อนครับผม ยางพีรารี่ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งครับหน้าหลัง ปลอกแฮนด์แต่งมีกันสะบัดด้วยนะคันนี้ ท่อ Termi ครับ มาไล่ของแต่งเลยครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ Rizoma กระจกปลายแฮนด์นะครับผม กันสะบัดนะครับ เป็นตัวของ Yss นะครับผม ปิดเซอร์โวครับ เคฟล่า กาดท่อครับ เคฟล่าเหมือนกัน ท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะครับผม เกียร์โยงครับ Rizoma นะครับผม มา เกียร์โยงของ Rizoma นะครับผมนี่ ปิดมาร์คเครื่องแต่งนะครับผม ตีนเป็ดครับ Ducati ครับ ดูแข้งสวยๆกันนะครับผม รถชุดสีค่อนข้างสวยนะครับ เงากันรอยถังน้ำมันมีพร้อมครับ แฮนด์ Rizoma ด้วยนะครับ ครอบเบาะนี่มีเคฟล่าตัวนี้ให้ด้วยนะครับผม มาดูยางกันครับ สายฟ้าครับ ดอกเต็มๆ แผงเครื่องครับ วิ่งเพียงกี่โลเรามาดูกัน ปั๊มสวยๆครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ท่อ Termi นะครับ เสียงเพราะๆออกเป็นลูกครับ ท่อคู่หล่อๆเลยนะครับผม ระบบไฟใช้งานได้หมดนะครับ แต่ ไฟเลี้ยว ติดหมดครับ ไฟหลังนะครับ ไฟหน้าครับ ยังไงสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ หก สอง สี่ สอง ห้า นะครับ ร้านตั้งอยู่โชคชัย สี่ ซอย สิบแปด นะครับผม หรือติดตามได้ที่เพจ โอ เอ ที บี ไอ เค อี ไลน์ แอดก็มีแอดข้างหน้านะครับ แล้วก็ โอ เอ ที บี ไอ เค อี